อะไรนะ
นามสกุลบัญยอนอ่ะ
บัญยอนอุ้ยดูคนบัญยอน
ถ้ามันยอนนี่
ไอ้ฮะ
หมู่ห้า
หมู่ห้าหมู่ห้า ดวงพรบัญยอน
เดี๋ยวขอไปถามผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อแต่ว่าตอนแรกถ้าดวงพรเลี้ยงประเสริฐยังไม่คุ้น
ใช่ไม่คุ้นแต่พอดวงพรเรื่องคน
บัญยอน
บัญยอน
เขามาได้เหมือนมีครอบครัวเป็นแฟนฝรั่งอยู่ที่เนี่ย
อ๋อได้ไปฝรั่ง
อ๋อแล้ว
อ๋อถึง
รู้จักใช่ไหม
รู้จักบ้านนะคะแต่ไม่แน่ใจว่า
เนี่ยน้องเขาอยู่ นี่ไม่ใช่
เขา อยู่หรือเปล่า คุยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สวัสดีครับผู้ใหญ่รัฐครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเต้ยนะครับผู้ใหญ่พอดีมีลูกชายเขาขอให้ทางรายการเนี่ยช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย แล้วเบาะแสเบื้องต้นเนี่ยเหมือนแม่เขาจะเป็นลูกบ้านของพ่อนะ
อ๋อ ครับครับ
ครับก็เลยทีเนี้ยอยากจะปรึกษากับพ่อผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็ อยากจะให้เรียกแม่เขามาคุยก่อนเผื่อมันจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อ
อ๋อ
ใช่
พอดี เขาไม่ได้อยู่บ้านนะตอนนี้อะครับกำลังประสานขอเบอร์อยู่ครับ ประสานขอเบอร์ไอ้คุณดวงพรอยู่ครับ
อ๋อ ได้ครับ
รอสักแป๊บนะครับ
ได้แต่ว่าผู้ใหญ่อย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากใส่กับครอบครัวเขาก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนดีกว่าอาจจะต้องได้คุยกับพี่ดวงพรเป็นการส่วนตัวก่อนนะครับกลัวว่าเรื่องครอบครัวนี้จะเซนซิทีฟเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ได้ครับผมเนาะเดี๋ยวไปหาพ่อที่ศาลาหมู่บ้านก็ได้ครับ
ครับครับครับ
ได้โอเคครับผมครับขอบคุณมากครับพ่อ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า